สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับประจำวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมื้อนี้สภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาสิเป็นจังไดนะครับเฮามาติดตามกันนะครับเฮามาเบิ่งตัวแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัว บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมีกำลังอ่อนลงนะครับซึ่งก็จะเฮ็ดให้อุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้านะครับเริ่มมีอุณหภูมิสูงสูงขึ้นนะครับขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังคงเฮ็ดให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าได้นะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับท้องฟ้าโปร่ง ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้ช่วงบ่ายนี่อุณหภูมิ สูงสุดก็จะขยับสูงขึ้นได้นะครับแต่ก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับ ส่วนฝนนะครับในช่วงนี้นะครับตอนเช้านะครับทั้งเรดาร์ของสกลนครเรดาร์ของขอนแก่นเองนะครับก็ว่าท่านได้ตรวจพบกลุ่มฝนในในช่วงเช้านี้นะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีอากาศเย็นก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิสูงสุด บ่ายมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับก็อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นได้นะครับ ส่วนอุณหภูมิที่คาดว่าจะต่ำสุดนะครับของภาคนะครับก็อยู่ทาง จังหวัดสกลนครนครพนมนะครับอาจจะอยู่ตอนเช้าอาจจะอยู่ได้ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ การ พยากรณ์อากาศ เจ็ดมื้อข้างหน้านะครับล่วงหน้าเข้าไปเจ็ดมื้อข้างหน้าก็คาดว่า ก็ยังคง มีอากาศทรงๆอยู่นะครับมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้านะครับสำหรับฝนนะครับคาดว่าอาจจะมีเข้ามาเล็กน้อยนะครับในวันที่ สิบเจ็ดส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างๆของภาคนะครับแล้วก็เข้ามาอีกเทียกับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะมีการแปรปรวนอยู่นะครับเปลี่ยนแปลงในหลายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าอากาศเย็นตอนบ่ายก็มีอากาศร้อนเริ่มมีอากาศร้อนๆเข้ามานะครับ ก็ฝากให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยในระยะนี้นะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในช่วงบ่ายนะครับสำหรับตอนเช้ามื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน